หัวใจจะวายใบเฟิร์นพิมพ์ชนกสวมเสื้อแหวกอกลึก อินเนอร์นี้เซ็กซี่มากโกยยอดไลค์จากบรรดาแฟนคลับไปได้แบบถล่มทลายอีกแล้วสำหรับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์นางเอกซุปตาร์ขวัญใจแฟนละครวัย สามสิบ ปี เมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้ปล่อยภาพถ่ายเซตใหม่ที่มาพร้อมความเซ็กซี่เบาๆ ผ่านอินสตาแกรม แอทใบเฟิร์นบาร์ซึ่งลีลาการโพสท่าให้ช่างภาพเก็บช็อตเด็ดของใบเฟิร์นพิมพ์ชนก นอกจากจะสวยละมุนเข้ากันดีๆกับโทนของภาพแบบสุดๆแล้ว ในส่วนของการแต่งหน้าการทำผม และดีไซน์ของชุดที่เจ้าตัวสวมใส่ก็ยังลงตัวยากจะละสายตาเอามากๆไม่แพ้กัน จนเป็นเหตุให้ช่องคอมเมนต์ข้อความจากบรรดาแฟนคลับถูกส่งเข้ามาชื่นชมกันอย่างล้นหลามอาทิ เกินอะไรจะขนาดนั้น น่ารักที่สุด ตกหลุมรักวันละร้อยรอบ น่ารักเซ็กซี่นิดๆ และอีกมากมาย ทั้งสวยทั้งน่ารักทั้งตลก แถมยังมีโหมดเซ็กซี่ครบเครื่องขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยจริงๆ ว่าทำไมแฟนคลับสาวๆหนุ่มๆ ถึงได้ยกให้ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเป็นหนึ่งในนางเอกขวัญใจตลอดกาลขอบคุณภาพใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ